ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มิถุนายนนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุดินก็คือชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีมังกรนะคะ ชาวหน้านี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ ก็ ห่างหายไปนานนะคะสำหรับการทำคลิป เป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากนะคะ ตัวซิดเองเนี่ยติดโควิดรอบที่2ค่ะทุกคน แล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะ แย่มากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นก็คือเสียงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กลับมาปกติเหมือนเดิม ยังคงมีไออยู่บ้างแต่ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ แล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ คิดว่า ห่างหายไปเท่าไหร่อ่ะ2 อาทิตย์แล้วไหมก็รู้สึกว่าก็นานแล้วนะคะ ก็เลย มาทำคลิปมาพูดคุยกันให้หายคิดถึงหน่อยนะคะ อยู่ห้องก็เบื่อนะคะ ก็มีความคิดถึงทุกๆคนด้วยนะคะนอกเรื่องพอแล้วนะคะ แจ้งให้ทราบนะคะว่าไม่สบายนะ แต่ตอนนี้โอเคมากๆแล้วนะคะ ในคลิปของวันนี้ก็อาจจะมีบ้างที่มีอาการไอ ร่วมด้วยอะไรนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเยอะมากๆซิก็จะตัดออก ก็คลิปก็อาจจะไม่ smooth อันนี้แจ้งให้ทราบเลยนะคะ ทีนี้มาเรื่องของเรากันนะคะ ของคนโสด episode นี้เป็นไงนะคะ Main Energy ที่ออกมาเป็นไพ่ Lovers นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เปิดไพ่Romance Angel ที่ออกมาก็คือเป็นไพ่ Soulmate นะคะ มีเกณฑ์สูงมากๆเลยนะคะสำหรับ ธาตุดินที่เป็นคนโสด ว่าในช่วงเนี้ยมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เจอคนที่เรามีความรู้สึกว่า มี energy ของความเป็น soulmate ร่วมด้วยยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าใน episode เนี้ยชาวธาตุดินจะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากพอสมควรนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ย ดึงดูดทั้งคนใหม่ๆที่จะเข้ามา และคนเก่าๆที่ออกไปแล้วด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ก็ออกแนวเหมือนกับว่าช่วงนี้ธาตุดินค่อนข้างที่จะโฟกัสอยู่แต่กับตัวเอง คือคุณไม่ได้ไปไล่ล่าหาความรัก หรือว่าอะไรมากนะเกี่ยวกับเรื่องความรัก แต่คุณนะโฟกัสในเรื่องของการดูแลตัวเองมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดูแลรูปร่างหน้าตา หรือว่าดูแลในเรื่องของ หน้าที่การงานของคุณเองนะคะ มันก็เลยทำให้ตรงเนี้ย พอคุณไม่ได้ไล่ล่าตามหาขนาดนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบเป็นแรงดึงดูดทำให้คนแบบอยากจะกลับมาคุยอยากจะกลับมาอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ส่วนคนใหม่ๆก็มองเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เก่งจังเลย คนนี้แบบมีเสน่ห์จังเลย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ธาตุดินซินมองว่ามีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ จะมีคนเข้ามาพยายาม approach คุณนะคะ พยายามจีบ พยายามเข้าหามากมายนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย บางสถานการณ์จะมีความรู้สึกเลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้จะคุยกับใครดีอะไรอย่างเงี้ย moment นี้ก็มีเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดใน episode นี้ธาตุดินจะเลือกออกเดทกับใครสักคนหนึ่งที่ดีที่สุด อาจจะคือจากหน้าไพ่ตรงนี้ด้วยความที่มันเป็น general reading นะคะ คือซิดอาจจะไม่ได้ mention ว่าคนที่เราเลือกเนี่ยเขาคือคนเก่า หรือเขาคือคนใหม่ แต่ว่าเราจะเลือกออกเดทกับคนที่เขาดีกับเรามากที่สุด คุยดีกับเรามากที่สุด สม่ำเสมอมากที่สุด ดูเป็นไปได้มากที่สุด คือทุกอย่างคือแบบเข้าใกล้ใจคุณอะมากที่สุด คุณจะเลือกที่จะออกเดทกับคนคนนั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกัน และธาตุดินนะใน episode เนี้ยคุณอาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าการที่คุณปฏิเสธใครสักคนไปอ่ะก็อาจจะทำให้ใครบางคนอ่ะเขารู้สึก เสียใจแล้วก็เสียดายพอสมควรมีหลายคนเลยที่เสียดายคุณหรือว่ารู้สึก ผิดหวังนะที่ไม่ได้ไปต่อนะคะกับคุณในช่วงนี้ เรามาดูกับคนที่เราได้ไปต่อดีกว่านะคะว่า episode นี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ธาตุดินที่เป็นคนโสด จะเป็นยังไงอีก คุณไปเรื่อยๆเลยค่ะไม่รีบ คุณไม่ได้แสดงออกในเชิงของการที่แบบคุณต้องการความรักมากอะไรมาก แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นคุณเปิดโอกาสให้คนที่เข้ามา เขาได้มีโอกาสที่จะแบบได้พูดได้คุยหรือได้แสดงออกนะคะ คุณรู้สึกยังไงคะ กับคนที่คุณเลือกใน episode นี้ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มี energy ของเห็นไหมเหมือนเมื่อกี้ที่บอกมี energy ของความเป็น soulmate มี energy ของความที่เรามีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ คนคนนี้คือคนที่แบบใจผูกพันเคมีตรงกัน คุยแล้วอะไรแล้ว no doubt คือ ไม่ได้มีความรู้สึก กังวลสงสัย ว่า เขาคนเนี้ยจะชอบเราจริงๆหรือเปล่าหรือจะชัดเจนกับเราจริงๆไหมหรือจะจริงจังกับเราจริงๆไหมเพราะเขาแสดงออกอย่างชัดเจนเลยนะคะว่ารู้สึกยังไงกับเรา และเขารู้สึกยังไงกับเราคะจริงๆแล้ว เขาชอบเรามาก มากจริงๆแล้ว เขารู้สึกว่า ด้วยความที่เขาชอบคุณมากอะเขาอะมีความรู้สึกว่าเขาต้องดีเท่านั้นเขาถึงได้ใจคุณ คนคนนี้มองเข้ามาเขารู้เลยว่าตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่มี choice หรือว่ามีตัวเลือกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้ชนะใจคุณให้ได้ หรือเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้คุณเลือกเขาให้ได้ นั่นหมายความว่าเขาต้องดีมากๆนั่นเองนะ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมใน episode นี้คุณจะได้เจอคนที่ดีแบบดีแบบดีโดดขึ้นมาเลย แล้วคุณอยากที่จะเลือกเขานั่นเองนะคะ ขอดู outcome นะคะใน episode นี้ของคนโสดหน่อย Happy นะคะ มีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ค่อนข้างที่จะหลายใบใน episode นี้ แล้วก็คนที่คุณเลือกใน episode นี้อาจจะไม่ใช่คนที่ตรง type ตรงสเปคของคุณ แต่เป็นคนที่สบายใจมากๆ แล้วก็คุณจะสัมผัสได้ถึง energy ของความที่แบบมีความเป็น soulmate มีความเป็นความผูกพัน ความรู้สึกดี ความผูกพันกันลึกๆในใจนะคะ จะเป็นคนที่ให้อารมณ์แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นยินดีด้วยนะคะกับคนโสดนะคะ ก็ขอให้เจอความรักดีๆนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรา ไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับในส่วนของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ใน episode นี้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ถ้าเกิดว่ามีประเด็นอะไรกันมาก่อนหน้านี้ในอดีตที่เป็นประมาณว่ามีความคิดเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกัน มีความ ต้องการบางอย่างในความต้องการที่ไม่ตรงกัน เช่น ตัวเราต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจัง แต่เขายังไม่แน่ใจว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ แล้วเราใช้เวลาในการที่แบบให้เขา ดู หรือว่าให้เขา รู้ใจตัวเองมาเรื่อยๆเนี่ย ใน episode เนี้ยจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ธาตุดินเนี่ย จะไม่รอแล้วนะคะ ใครที่เคยรอในเรื่องความชัดเจนจริงจังนะใน episode นี้อาจจะไม่รอแล้วนะคะ เรื่องนี้เนี่ยสามารถเป็น vice versa ได้นะคะ สลับกันได้เพราะนี้เป็นเพียงแค่การอ่านแบบ general reading เท่านั้นค่ะ แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยนะคะก็จะประมาณว่า เหมือนกับว่ารอมานานแล้ว รอมาสักพักหนึ่งแล้ว และไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนสักที หรือ รอมานานแล้ว และไม่เห็นทีท่าว่ามันจะสำเร็จสักทีนะคะ ก็เลยเลือกที่จะไม่รอ ถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะไม่รอ เพราะว่าลึกๆอะตัวคุณเองก็รู้อยู่แล้วว่าตัวคุณเองต้องการอะไร แล้วไพ่ขึ้นว่า you deserve love because you are lovable นะคะ คือคุณรู้คุณค่าของตัวเองดีอยู่แล้วอะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่ในตอนเนี้ย มัน ไม่ได้ช่วยให้คุณเข้าใกล้ความสัมพันธ์ในแบบที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์สูงมากๆที่จะ move on นะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ ให้กับความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะของธาตุดินนะคะใน episode นี้ Episode นี้จะมีการมองความสัมพันธ์เนี้ยอย่างแบบเป็นเหตุเป็นผลมากๆเลยอะ อย่างตรงไปตรงมามองอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็มีการชั่งใจและมีการตัดสินใจเลือก ฉันมองว่าใน episode เนี้ยธาตุดินอะจากเดิมอะที่อาจจะเคยยอมหรือเคยเข้าใจอะ อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากยอมแล้วอยากเริ่มต้นใหม่ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ตัวเองอยู่ในตอนเนี้ยที่มันไม่ชัดเจนอะ เหมือนคุณเริ่มยอมรับได้อะว่า มันอาจจะไม่ work จริงๆ มันอาจจะไม่โอเคจริงๆ ไปดูกันนะคะ เริ่มจากธาตุดินก่อน ธาตุดินตัวคุณเองรู้สึกยังไงคะกับคนที่คุณคุยด้วย เอาจริงๆคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขานั่นแหละ แต่ว่า ถ้ามอง คือตอนนี้happy มีความสุข แต่ถ้ามองไปจนถึงอนาคตอะคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่คุณต้องการได้ คือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ commit และคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่พร้อม อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่าการปล่อยกันไปอะน่าจะดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่ายังยื้อกันไปแบบเนี้ย สิ่งที่คุณจะได้คือเป็นความสัมพันธ์แบบสุกๆดิบๆ เป็นความสัมพันธ์แบบหน่วงๆ ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณเคยมีประสบการณ์ในความสัมพันธ์แบบนี้มาแล้วอะ แล้วคุณไม่อยากเจอมันอีก เขาคนนั้นของคุณล่ะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาชอบคุณมาก แต่เขาไม่พร้อมจริงๆค่ะในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ สาเหตุที่เขาไม่พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะเขา ยัง บางคนอะนะคะ ยังอยากมี choice มีตัวเลือกยังอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใครจริงๆ ยังไม่พร้อม settle down กับใครจริงๆ หรือบางคนเนี่ยยังมี mission อะไรหลายๆอย่างต้องไปจัดการ มีในเรื่องของการเดินทาง การเดินต่อ บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันอะไรกัน มีหลายๆอย่างที่ต้องคิดแล้วก็ต้องทบทวน บางคนยังสนุกกับชีวิตของตัวเองอยู่ แต่ว่าก็ยังอยากมีเรา บอกตามตรงว่าใน episode นี้คนคนนี้ไม่พร้อมในการที่จะเสียธาตุดินไป แต่ ถ้าเขา ไม่สามารถที่จะให้ความมั่นคง หรือไม่สามารถที่จะทำให้คุณมั่นใจได้ ธาตุดินมีโอกาสสูงมากๆที่จะเทคนคนนี้ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกดีก็ตาม คือมันเป็น moment แบบว่า มองความสัมพันธ์ในแบบที่มันเป็นความจริงแบบจริงมากๆอะแบบไม่ได้เอาเรื่อง emotion มาเกี่ยวข้องมากเลย ถ้าดูตามความเป็นจริงอย่างเดียว ว่ามันไม่น่าจะ work มันไม่น่าจะโอเค คุณมีเกณฑ์ที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะ จริง แล้วธาตุดินก็จะแบบพูดอย่างตรงไปตรงมาเลย คือไม่ได้ใช้คำพูดแย่ก็คือพูดกันดีๆเนี่ยแหละ แต่ว่ามันก็จะออกไปในแนวทางที่แบบคุณจะจบจริงๆ เพราะคุณเลือกตัวเอง คุณเคารพตัวเองนะคะ outcome นะคะ ความสัมพันธ์ของธาตุดิน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเลือกที่จะรักตัวเองแล้วก็เคารพความต้องการของตัวเองนะคะ สิ่งใดก็ตาม เรื่องอะไรก็ตามที่เคยลังเลสงสัย ไม่แน่ใจไม่กล้าตัดสินใจใน episode นี้มีเกณฑ์จะได้คำตอบ คุณจะสามารถตัดสินใจมันได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้ไปถามเขาว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะอะไรยังไงกันแน่ พอดูแล้วอะคุณจะมองถึงอนาคตของตัวเองแล้วคุณจะสามารถตัดสินใจมันได้เองนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะเอาละค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของคนที่มีคู่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับธาตุดินที่มีคู่แล้วนะคะ ใน episode นี้ดูความสัมพันธ์มีความห่างและมีความเงียบอย่างมีนัยสำคัญนะคะ คือต่างคนต่างยุ่งอยู่กับในเรื่องของตัวเอง เราเนี่ยก็ยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตของเรา เขาเองก็เช่นกัน บางคู่นะคะ คู่ของเราก็มีความยุ่งอยู่กับการเดินทางด้วยเช่นกันนะคะ แล้วมันทำให้เหมือนกับว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันมากใน episode นี้อาจจะไม่ได้มีความหวาน อาจจะไม่ได้มีความโรแมนติกอะไรมากมาย แต่ยังคงรักแล้วก็ยังคงคุย ยังคงมีการสื่อสารอะไรกันอยู่ มี energy ที่ออกมา Wedding และ Free Yourself คือเป็นช่วงจังหวะเวลาที่แบบความสัมพันธ์จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ ต่างคนต่างยุ่ง หรือต่างคนต่างยังโฟกัสอยู่แต่ในเรื่องของตัวเอง ก็เลยทำให้บางครั้งบางทีเหมือนแบบ เอาจริงๆนะ บางครั้งบางทีเหมือนไม่ได้มีกัน แต่ลึกๆในใจก็รู้ว่ายังมีกันอยู่ ดูไม่ค่อยได้คุยหรือบางเคสอาจจะแปลได้ว่าเวลาไม่ตรงกัน คือหาจังหวะเวลาที่ตรงกันที่เจอกัน หรือที่แบบคุยกันนานๆเงี้ยไม่ค่อยได้เลยนะคะหรือบางเคสอาจจะหมายถึงพอออกมา เขาเรียกว่าอะไร พอได้ออกมาใช้ชีวิตนอกเหนือจากงานแล้วเนี่ย ก็ทำให้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เพราะว่าเหนื่อยนะคะ ธาตุดินตัวคุณเองก็ยังรู้สึกดีกับคู่ของคุณอยู่ เขาเองก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ ต่างคนต่างยังมีความแบบคิดถึงกัน แต่ต่างคนต่างมีภาระที่จะต้องจัดการจริงๆค่ะ แล้วก็เรื่องเงิน เรื่องงานค่อนข้างที่จะเด่นชัดมากจากทั้งคู่เลยนะคะ มันก็เลยทำให้ใน episode นี้อาจจะไม่ค่อยมีเรื่องหวานอะไรกันเท่าไหร่ แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ยังมีการคิดถึงอะไรกันตลอดนะคะ แล้วก็ รอต่างคนต่างรอให้แบบช่วงจังหวะเวลานี้ผ่านไปเพื่อที่ว่าจะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง บางคนในช่วงนี้กำลังจะแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าการงานกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ มันก็เลยทำให้เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยได้โฟกัสกันและกันเท่าไหร่ แต่ในใจก็ยังรักและคิดถึงกันดีตลอด ซึ่งมองว่าสำหรับคนมีคู่ใน episode นี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอะไรใดๆให้กันหรอก แต่ว่าก็ต่างก็ยังรักแล้วก็ยังคิดถึงกัน ก็ยังเลือกกันและกันอยู่ดี ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ เอาละค่ะสำหรับของคนมีคู่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ